เอ้ชื่อชั้นครับเทเวทนิดหนึ่งครับ นี่ข้าวหอมสอสมหมาย ถ้าเป็นฝั่งอุบลแถวร้อยเอ็ดสารคามมีสองร้อยสี่สิบ สบายสบายนะ แต่วันนี้ที่โพสศรีสุวรรณครับ
เออลดให้ร้อยหนึ่งเหลือ
รถให้เยอะ
เออเหลือร้อยสี่สิบครับจากสองร้อยสี่สิบลดมาหนึ่งร้อย
อาจารย์บรรพตวรรณวงศ์ครับ
โอ้พับนอกครับดังเพี้ยเลยครับ
แจ้งมาเลยครับแจ้งมาเลยเฮ้ย
โอ้มัด
อ่ะ
โอ้เอาให้สูงครับ
แน่ลุงเจี้ยบอกว่ากุหลาบพิษนี่มีเยอะ
นี่หวดพับในครับศตวรรษ นี่ข้าวหอมขยับ นี่ทีมขวาไว้สกัดการบุกของข้าวหอมโอ้โหกาซ้ายบนครับ ดีที่ข้าวหอมรู้ทันหมดยกที่
หมื่นสี่ เยี่ยม กุหลาบพิษนับดูก่อนสองหมื่นสี่อ่ะ ดูว่ายกสามครับแฟนครับโอ้ย รุ่นพี่ครับข้าวหอมซ้าย แม่ซ้ายมาครับศอกซ้ายข้าวหอมขวา ขวาไป ข้าวหอมซ้ายซ้ายมาศตวรรษ เปิดมาซ้ายอ้าว โอ้ แข้งขวาไปข้าวหอม ชื่อชัดขวาไปศตวรรษขวาข้าวหอม สามหมื่นสี่ขวาซ้ายข้าวหอม ขวามาขวาไป โอ้ยซ้าย ขวามา ขวาข้าวหอม ขวามาขวาขึ้น โอ้ยแฟนๆเอ้ย ขวา สามหมื่นสี่ครับแฟนๆครับซ้ายข้าวหอมขวาศตวรรษขวาข้าวหอม ขวามาซ้าย โอ้ย อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น โอ้ยซ้ายลำตัว ศอกขวา เข้าขวาไป โอ้ขวามาขวาข้าวหอมซ้าย ขวามาเอาซ้ายซ้าย ซ้ายโอ้ เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ศอกซ้ายเข้าซ้ายไป ซ้าย ขวามา ซ้ายข้าวหอมขวาไปศตวรรษ โอ้ย อ้า ชี้กันไปแล้วก็ชี้กันมาก็เป็นแฟนครับ แข้งขวา เข้าขวาไป ขวา ข้าวหอม ขวาไป ขวามาซ้ายขวาขึ้นขวาไป ซ้ายข้าวหอม ขวาไปโอ้ย เยือดอาเดือดอาก็เป็นแฟนครับ แข้งขวา โอ้ขวา หักซ้ายขวาไป สวัสดขวามาขวาขึ้นขวาไป โอ้ยแฟนๆเอ้ย ซ้าย โอ้ย ชี้กันไป จับ อัดรุ่นพี่ครับข้าวหอมแข้งขวา ขวามาขวาคืนเฮ้ยยัง ประเภทขวาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ายขวามา หักไปขวา เอาอีกแล้วแฟนๆเอ้ยซ้ายซ้ายมา ขวา ขวาไปชาวขวา โอ้ยซ้าย เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น โอ้ย แข้งขวาขวา ข้าวหอม ตั้งเอาเอ้ยเอา เอ้ ซ้าย ขวา ซ้ายมาขวาไป ซ้าย ซ้ายมาสองซ้ายซ้ายขวาซ้ายขึ้นโอ้ยซ้าย ซ้าย โอ้ย เหยียดอาดเหยียดอาดซ้ายข้าวหอม โอ้ยโคเด็ด ซ้ายซ้ายมา ซ้ายขึ้น โอ้ยแฟนๆเอ้ยซ้าย ซ้ายมาขวา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คือยี่ห้อ กระลาบแดงผีใหญ่ แข้งขวา ซ้าย เอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยหลังออกลง แข้งขวา เข้าขวาเข้าซ้าย ขวา ซ้าย ขวาไป โอ้ยแฟนๆเอ้ย แข้งขวาขวาไป หักขวาลำตัว โอ้ขวาไป โอ้ซ้ายขวา ซ้ายมา โอ้ แฟนๆเฮ้ย เห็นด้วยขวา ขวา เสาขวา ขวา ขวาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ นี่คือความสุดยอดความยิ่งใหญ่ครับ แข้งซ้าย เข้าขวาเข้าซ้าย โอ้ เต้แฟนๆครับ แข้งซ้ายไต่ขวาลำตัวเข้าขวาซ้ายมา ขวาไป จบยกที่สี่ครับแฟนๆจบอันสี่ครับ
โอ้ผ่านไปสี่ยกนี่แม่เย็ดอาร์ตเลยครับนี่ โอ้สนุกเลยครับนี่แลกอาวุธกันไป สุดๆเลยครับนี่สมคาด
ว่าสามหมื่นกับสี่พันบาทครับแฟนๆครับ มาดูว่าครับสามหมื่นสี่ครับ โอ้ดูมาครับเจ้าบ้านนี่ น้ำเงินครับโอ้ยซ้าย สิงขวาไป ดูว่าใครจะพลาดครับ ซ้ายไปศตวรรษ ซ้ายใต้ขวาลำตัว เออสามหมื่นสี่ครับ ยังไม่หมดยกหมดเวลา โอ้ โอ้ แม่ เขาบอกว่าวันนี้ โอ้ นี่ มุมแดงนี่ทีมงานศึกสอสมัยกลุ่มพลังใหม่ครับ ดาบเงินนี่ของเพชรยินดีครับ นี่ทีมงานโปรนนโปรนนอ่ะช่างนนศรีสะเกษ นี่ขอบคุณมากๆเลยครับที่มอบมวยคู่นี้อ่ะ โอ้ต้องขอยอมรับครับแฟนๆครับ แม่นำไปชิดมวยสยาม แม่กิ๊กท้ายๆครับแฟนๆครับ ขอบคุณท่านรองกิตินรดี อ่ะ โอ้ คิดได้แต่ทำไม่ได้ครับแฟนๆครับ นะ นี่ จบยกที่ห้ายกนี่รุ่นน้องครับศตวรรษ อ.วัฒนา อ่า ผู้ใดมันลักเบี้ยไปเนาะบัดนี้ อ๋อ ไปที่ศตวรรษ อ.วัฒนาครับสดเหลือหลายครับช่วงนี้